อมยิ้มกันไปหลายฉากแล้วกับสองคู่พระนางในละครนักบุญทรงกลดคู่ของนักบุญและเทียนหอมมาแนวยียวนกวนใจกันนิดๆแต่ก็แทรกให้ได้ยิ้มกันทุกทียังไงคะยังไง คู่นักบุญกับเทียนหอมไม่เท่าไหร่ แต่คู่ของเฉาและเหมยหัวนี่สิมันอะไรยังไงกันเหล่านักแสดงมารวมตัวกันอ้าวมีโอกาสแซวแล้วจัดหนักๆเลยค่ะ
ขี้งอนมากฮะแบบว่า
ต้องมาง้อ
ผมไปอยู่ใกล้ผู้หญิงสักนิดนึงเนี่ยเอาละเอาละตาเขียวแล้วแล้วพี่เบนซ์ปุ๊บเนี่ยเอาละตาเขียวตลอด
แต่คงไม่เท่าคู่นี้ค่ะเพราะคู่นี้เขาหวานนอกจอ
ไม่มี
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าอ่ะช่วยไขข้อสงสัยหน่อยสิคะ
ไม่อะไรแล้วไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้น เพราะว่าในเรื่อง
เขินจนเขียวไปหมดแล้วเนี่ย
เพราะฉาวเป็นคนโผงผางมาก เดินไปอยู่ดีแบบ มากอดเลยอย่างเงี้ย ก็มีหอมแก้มเลยก็มี
นักบุญทรงกฎนะครับผมหลังจากนี้นะครับ ก็เราจะทวีคูณความมันไปเรื่อยๆนะครับผมดุเดือดแน่นอนครับกับนักบุญทรงกฎนะครับผม